ทุกคนมันมีจิตสุดท้ายหมดไม่มีใครไม่มีเพราะมันคิดตลอดเวลาแต่นั้นฉันจะบอกว่าเวลาคนที่จะประสบอุบัติเหตุมันไม่คิดไม่ใช่ก็ในระหว่างที่มันกำลังขับรถมันคิดอะไรอยู่ล่ะ เวลามันขับอยู่ปุ๊บมันชนโป้งแล้วมันตายในขณะนั้นจิตสุดท้ายตัวกายที่มันคิดอยู่คิดอะไรอยู่คำถามเพราะนั้นมันวัดตรงนั้นบวกกับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏของเขาอ่ะมันไหลทำให้เขาคิดก่อนตายเขาคิดเรื่องอะไรเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะตัด ตัดจุ๊บไปอ่ะนั่นแหละนำไปสู่ภพแล้วเขาสร้างภพสุดท้ายของเขาอ่ะเป็นภพอะไรล่ะเรื่องที่เขาคิดอ่ะเพราะฉะนั้นภพสุดท้ายที่เขาจับไว้ได้มันยึดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยอุปทานมันจับตัวนี้จับตัวนี้เสร็จปุ๊บมันเป็นภพนำไปเกิดชาติใหม่เลยก็ไปเกิดต่อไปเกิดได้อัตภาพจิตสุดท้ายก่อนตายจับอะไรมันก็ไปเกิดตามชาตินั้นเพราะฉะนั้นเขาสร้างภพสิ่งใดก็นำไปสู่การเกิดชาติใหม่ในสิ่งนั้นตาม เพราะฉะนั้นไม่มีนะไม่มีจิตสุดท้ายดังนั้นเขาคิดไม่มีใครหยุดคิดได้นะ ไม่มีมันคิดตลอดดังนั้นแม้แต่การขับรถเราคิดไหมล่ะคิดนอนติดเตียงคิดไหมโอ้โหยิ่งคิดหนักกว่าเดิมอีกมันฟุ้งซ่านอย่างนั้นมันคิดตลอดเวลาไม่มีคำว่าไม่คิดดังนั้นตัวสุดท้ายที่มันคิดถึงอ่ะนั่นแหละจิตสุดท้ายของเขาที่มันไปเกาะไว้อ่ะมันไปเกาะอยู่กับอะไร ตัวที่สอง อะไรอ่ะ เทคนิคในการจำเนี่ยเห็นไหมแล้วจะมาถามคนที่ลืมไปนะ ทุกวันนี้มันยังโดนประเด็นเรื่องว่าสอนผิดอยู่เลยเพราะบางทีจำผิดจำพลาดเลยนะ อาจารย์ไม่มีเทคนิคในการจำอะไรเลยเพราะอาจารย์ก็จำอะไรไม่ได้เหมือนใครนี่แหละ ในตัวยิ่งตัวบทกฎบทธรรมในพระไตรปิฎกอาจารย์ยิ่งจำไม่ได้ลืมบ่อยมาก อาจารย์ไม่อาศัยการจดจำ อาจารย์อาศัยความเข้าใจ เราปฏิบัติแล้วเราได้สภาวะแบบไหนอาจารย์ก็จำสิ่งนั้นมาสอนเราเคยมีบทเรียนประสบการณ์แบบไหนที่มันผิดพลาดแล้วเราแก้ไขในความผิดพลาดนั้นได้จนประสบความสำเร็จเราก็เอาสิ่งนั้นแหละมาบอกสอน เราเคยปฏิบัติติดตรงไหนขัดข้องตรงไหนแล้วเราแก้มันได้ตามหลักคำสอนเราก็หยิบเอาตรงนั้นที่เราเห็นแล้วเข้าใจแล้วออกมาบอกสอนดังนั้นอาจารย์จึงไม่ได้อาศัยความเข้าใจเออไม่ได้ไม่ได้อาศัยความจำเราอาศัยความเข้าใจแล้วนำมาอธิบายให้เข้าใจอย่างชัดเจนในบริบทนั้นได้เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์สอนเนี่ยไม่มีสคริปต์ไม่ใช่ว่าเพราะอาจารย์จำได้ทุกเรื่องแต่อาจารย์เนี่ยพูดไปว่าแต่ละคนแต่ละคนจะฟังเรื่องอะไรได้ดังนั้นไปในแต่ละที่บางที่ก็ซ้ำเรื่องเดิมบางที่ก็เปลี่ยนเรื่องใหม่บางที่ซ้ำเรื่องเดิมแต่ก็มีเรื่องใหม่สอดแทรกเข้าไปเสมอมันแล้วแต่สภาวะของคนที่เข้ามาฟังอย่างเงี้ยว่าแต่ละคนฟังเนี่ยมันควรจะต้องสอนอะไรในบริบทนั้น อาจารย์ไม่เคยสอนแล้วต้องเตรียมตัวอะไรไปถึงก็สอนเลยสอนตามอินทรีย์บารมีของแต่ละคนที่จะพอรับตามสภาวะทำได้นึกอะไรก็พูดพูดไปอย่างนั้นนะ เพราะนั้นอาจารย์ก็จำอะไรไม่ได้นึกอะไรก็พูดไปอย่างเงี้ยดึงออกมาให้มันเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังพยายามบอกสอนบอกกล่าวอยู่ในขณะนั้น และข้อที่สาม แม่ด่า ทำไมนะ อยากให้อาจารย์ด่าวันนี้อาจารย์ตั้งใจจะไม่ด่า <laughs> น่าเนี่ยเห็นว่าคาดหวังจะนำมาซึ่งความผิดหวังเสมอ เพราะนั้นอย่าคาดหวังเพราะวันนี้อาจารย์ตั้งใจจะพูดเกี่ยวกับสมถะวิปัสสนาจึงต้องสำรวมระวังใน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 อรรถในธรรมก็จึงไม่ได้ด่าจากนั้นก็รวบรวมเอาคำด่าที่อาจารย์บีทั้งหมดนั่นแหละด่าเข้าไปซะเอาไปฝึกไปตัดคลิปเขาด่าว่อนในอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็พยายามฝึกฝนเอาลักษณะสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้เมื่อเราปฏิบัติได้ผลประโยชน์ย่อมเกิดขึ้นแก่ตัวเราเองไม่มีใครเป็นผู้รับผลนอกจากตัวเราเราสร้างเหตุแบบไหนย่อมได้ผลแบบนั้น ประมาณนี้เนาะ จ้าสาธุจ้า
อยากถามอาจารย์ค่ะคือ อยากบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาล แต่แม่บอกว่า ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเดี๋ยวจะพิการ เหมือน พูดพูดให้น่ากลัวว่าศพของเราอาจจะถูกไป ไปอยู่ไปให้อียิปต์อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนออกไปต่างประเทศแล้วเราก็จะหลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจจริงอยากจะบริจาคให้มันเกิดประโยชน์อะค่ะ
ได้เลยแล้วแต่ ยิ่งให้ยิ่งได้รับ การที่เราเกิดมาร่างกายเราไม่ครบองค์ประกอบเกิดจากการที่เราทำปาณาติบาตวิบากอย่างเบาคือการฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนให้สัตว์ได้ยากหักขากบหักขาเขียดตัดขาตัดแข้งวัวควาย
กระดาษของหนูอยู่ที่อาจารย์
แต่ทั้งที่มันยังมีชีวิตนะ
จำไม่ได้อะค่ะ
ไปฆ่ามันอันนี้เรียกว่าลักษณะของการเบียดเบียนให้สัตว์ได้ยากตัวเนี้ยวิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อโรคภัยไข้เจ็บพิการก็นับว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั้นมันไม่ใช่เกิดจากการที่เราสละการสละย่อมได้สิไม่ใช่การสละทำให้สูญเสีย ถ้าการสละแล้วทำให้สูญเสียพระพุทธเจ้าจะสอนให้เราสละเพื่ออะไรถ้าการสละเป็นการที่นำมาซึ่งการล่มจมหรือการพิกลพิการแล้วใครจะสละอะไรทีนี้มันก็มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมีแต่ความหวงแหนแสดงว่าคำสอนนี้ผิดจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเราอยากบริจาคมีเจตจำนงในการสละกายนี้ให้กับคนเพื่อให้เขาเนี่ยได้ทำประโยชน์ต่อไปในการที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บคนมากมายทำไปเลยเจตจำนงดีแต่ต้องทำตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะเรายังตั้งเจตนาในการสละกายนี้ได้แต่ไปทำตอนตายใกล้ตายอะไรเงี้ยมันสละไม่ได้เพราะเราไม่ตั้งเจตนาตายไปแล้วไปเขาเอาไปทำทีหลังนี้ไม่เกิดประโยชน์ต้องสละตั้งแต่วันนี้แล้วระลึกถึงธรรมเนี่ยตลอดเวลาระลึกถึงบุญที่เราสละเนี่ยตลอดเวลาว่าเอออีกหน่อยเราจะตายเราจะได้สละกายนี้ไปเพื่อประโยชน์ต่อคนอื่นเพราะกายนี้เป็นของทิ้ง ทิ้งไปก็เสียเปล่าเอาไปเกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนดีกว่าเราก็สละได้อย่างเงี้ยทำไปเลยเป็นส่วนแห่งบุญอย่าไปเชื่อความเห็นผิดแบบนั้น เนาะไม่ต้องติดใจทำเลย
อาจารย์ เอ่อวันนี้หนูมีคำถามมาถามอาจารย์สามข้อนะคะ ข้อแรกคือ การสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วเราแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับญาติของเราผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ไหมคะทั้งๆที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเกิดในภพภูมิไหนแต่ว่า เราคิดถึงเขาแล้วอยากให้เขาอนุโมทนาบุญกับเราในครั้งนั้นนะคะในการที่เราสวดมนต์
เราต้องวาง เราต้องวางความหมายคือเราไม่สามารถ ไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าเมื่อเราทำแล้วเขาจะได้หรือไม่ได้เพราะเราไม่รู้ภพภูมิของเขาในที่ไปว่าเขาไปที่ไหน หน้าที่เราคือเรามีสติในการทำบุญอุทิศให้กับเขาจะได้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเราได้ทำแล้ว จากนั้นเมื่อเราทำแล้วคนจะได้ไม่ได้เป็นวิบากกรรมของเขาเราไม่สามารถไปบังคับหรือไปทำให้ใครได้เขาต้องทำให้ตัวเขาเองเหมือนเวลาเรากินข้าวเราต้องกินด้วยตัวเราเองเหมือนเราใช้ชีวิตเราต้องขวนขวายกิจการงานด้วยตัวเราเองไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ดังนั้นสุดท้ายแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนั้นทุกคนเมื่อตายไปก็ต้องพึ่งตัวเองพึ่งอีกตัวเองเท่านั้นอ่ะแล้วก็พึ่งอาศัยเหตุปัจจัยที่เราเคยทำในตลอดชีวิตเราที่ในฐานะเป็นคนอยู่ดังนั้นเราอย่าไปห่วงแทนใครหน้าที่เราคือห่วงตัวเองว่าตอนเราตายเราจะเอาโภคทรัพย์ที่ไหนไปใช้ไม่ใช่มานั่งห่วงคนอื่นว่าเมื่อเขาตายไปแล้วเขาจะได้รับไหมเขาจะมาอนุโมทนาบุญกับเราได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้หน้าที่เราคือเราทำถ้าเราต้องการอุทิศอุทิศไปเขาจะได้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นแต่เราได้แน่นอนได้จากการทำในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเราพยายามปรุงแต่งกลับมาที่เจตนาในปัจจุบันของเราว่าเราทำบุญเพื่ออุทิศกุศลเมื่อเราอุทิศแล้วไม่ต้องไปสนใจใยดีกับสิ่งใดสนใจอย่างเดียวว่ากุศลได้เกิดขึ้นแล้วแค่นี้จะได้ไม่เกิดความกังวล
ข้อสองก็คือเราสวดมนต์นั่งสมาธิ อ่าแต่คำสวดมนต์เนี่ยหนูก็ไม่รู้ความหมายค่ะอาจารย์แต่อาจารย์เคยพูดว่าถ้าเราไม่รู้ความหมายเราจะไม่สามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้แต่สิ่งที่หนูได้นะคะอาจารย์ก็คือ
อืม
เป็นคนที่มีสติและสมาธิมากขึ้นจากที่ว่าเราเคยโมโหง่ายก็กลายเป็นคนใจเย็นขึ้น จากที่เห็นข่าวต่างๆตามสื่อก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้างก็คือไม่พูด ก็คือมีสติขึ้นมา รู้ได้ว่าเราไม่ควรจะพูดก็คือไม่พูด แบบนี้คือประโยชน์ไหมคะอาจารย์
เราฟังธรรมไหม
ฟังค่ะ
นั่นแหละเราได้จากธรรมไม่ได้จากการสวด เพราะเราไม่เข้าใจแต่เราพิจารณาว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปคิดตามเขาเฮ้ยทำไมเราต้องไปเวลามีข่าวเราจะไปด่าเขาเพื่ออะไรเราเริ่มใคร่ครวญตาม เมื่อเราใคร่ครวญตามได้บวกกับการไปฝึกสติด้วยการสวดมนต์ภาวนา เมื่อเราสวดฝึกสติภาวนาเราก็ทิ้งอารมณ์ได้ เราเอาธรรมที่ได้ยินได้ฟังธรรมกับการสวดมนต์ที่เป็นการฝึกสติเอามาผนวกรวมกันย่อมเกิดประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นการสวดมนต์เราไม่ได้ประโยชน์แต่ได้การฝึกภาวนา การฟังธรรมย่อมได้ประโยชน์จากธรรมนั้นแล้วนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามคู่กันไปจึงเกิดประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์อย่างเดียวแต่ไม่ได้ฟังธรรมเลยย่อมไม่เกิดประโยชน์เพราะเราไม่สามารถเข้าใจดังนั้นสิ่งที่เรากำลังพิจารณาใคร่ครวญอยู่แสดงว่าเราเข้าใจดังนั้นการเข้าใจไม่ได้เกิดจากการสวดมนต์แต่เกิดจากการเข้าใจในการฟังธรรมนั้นต่างหากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกแยะแต่ถ้าเราไม่ได้ฟังธรรมเลยสวดมนต์อย่างเดียวเหมือนที่เขาสวดกันไม่มีทางที่เราจะเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ได้เราจะดูข่าวแล้วเราจะด่าต่อไปเพราะเราไม่เข้าใจว่าการด่าแบบนี้มันไม่ได้ผิดนี่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อะไรได้เราก็ยังทำต่อไปแต่เราก็สวดมนต์ต่อไปด้วยแต่เมื่อเราเข้าใจว่าการด่านี้เป็นโทษเราเข้าใจว่าการด่านี้เป็นอกุศลเราไม่ได้เข้าใจจากการสวดมนต์นะเราเข้าใจจากการพิจารณาใคร่ครวญตามธรรมแล้วเราต้องการเดินออกจากอกุศลเหล่านี้เราจึงเกิดประโยชน์จากตรงนี้เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ย่อมเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่มันเป็นการฝึกภาวนาแต่ประโยชน์ที่มากไปกว่านั้นต้องได้ยินได้ฟังธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้ถูกต้องถือว่าดีสวดต่อไปได้เลยแล้วก็ฟังธรรมแล้วใคร่ครวญตามแล้วนำมาปฏิบัติให้ได้ถ้าทำแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลย
ไม่เมื่อกี้มันหอน ใช่ปะ เมื่อกี้ นี่ก็ยังหอนอยู่ แล้วเมื่อกี้
ข้อสามนะคะ การที่เราทำบุญเพื่อที่จะสละออกที่อาจารย์บอกว่าเราทำเพื่อสละออกแล้วก็ลดความตระหนี่ถี่เหนียวในใจอะนะคะ พอเราเราทำแล้วอะและเราเกิดปิติยินดีขึ้นมา เกิดความสุขใจเกิดเกิดมีความสุขขึ้นมาในใจอะค่ะ แบบนี้ถือว่าเราได้บุญไหมคะ
ใช่ย่อมได้บุญถ้าเราทำแล้วปีติมันเกิดแต่ในสิ่งนั้นต้องไม่ขัดกับหลักศีลธรรมนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยฆ่าสัตว์แล้วเกิดความสุขสิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นบุญนะนั่นคืออบุญนะ ดังนั้นมันต้องอยู่ในบริบทของศีลบวกกับเราทำแล้วจิตใจเรามันเกิดความสงบสุขปีติยินดีมันเกิดขึ้นอันนี้ย่อมได้กุศลย่อมไปถูกทางอยู่แล้วถูกต้องแต่เราอย่าไปยินดีร้ายกับอารมณ์กับความรู้สึกนะเพราะสุดท้ายมันก็จะเป็นความหลงไหลในปลื้มก็ต้องฝึกทิ้งอารมณ์แม้แต่ความพอใจนี้ก็ต้องฝึกทิ้งเพราะเรายังติดในความยินดีอยู่คำถามคือเมื่อทำสิ่งใดวันใดวันหนึ่งจิตใจเราเกิดไม่ยินดีกับสิ่งนั้นนั่นแหละทุกข์หนักเลยเพราะเคยยินดีมาตลอดแต่วันนี้ยินดีไม่ได้ทุกข์หนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นพยายามฝึกทิ้งแม้แต่ความยินดีก็ต้องทิ้งรักษาไว้ไม่ได้ต้องวางเป็นกลางไม่เข้าไปสุดทั้งสองฝ่ายยินดีก็ไม่เอาไม่ยินดีก็ไม่เอาวางอุเบกขาเฉยๆอย่างเงี้ย
วางเป็นกลาง
วางเป็นกลางใช่ไม่พอใจหรือไม่ไม่พอใจอยู่เฉยๆวางตรงกลางไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งใด มีไมค์กี่ตัว
ไม้นี่มันติดกับไม้นี่ครับอาจารย์
อ๋อ
ขออนุญาตถามอาจารย์นะคะ คือทุกวันเนี้ยใช้ใช้สี่หลักของพระพุทธเจ้าคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันเนี้ยเป็นความสุขที่แท้จริงใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นอย่างนี้ตัว แอลก็ทำถูกถูกใช่ไหมคะ
แล้วมีความสุขไหมล่ะ
ก็สุขนะคะเพราะว่าไม่โกรธไม่เกลียดคือเราจะอยู่ตรงกลางๆมันมันมันเหมือนพอได้ฟังบ่อยๆอะค่ะ
ใช่ก็ถูกต้องถ้างั้นก็มาถูกต้องถ้าทำแล้วกุศลเจริญอกุศลดับถือว่าถูกต้องทำยังไงก็ได้ให้กุศลเจริญไว้แล้วต้องทำให้อกุศลมันดับลงให้ได้นั่นแหละเรียกว่าถูกทาง
อืมขอบคุณค่ะ
อยากเรียนสอบถามอาจารย์นะครับว่าสมมติเอ่อตอนที่เรานั่งวิปัสสนาครับ เอ่อคือพระท่านเคยสอนว่าให้เราแยกรูปแยกนามได้ครับอยากทราบว่าต้องทำยังไงครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราสามารถนั่งวิปัสสนาจนถึงระดับที่แยกรูปแยกแยกนามได้ครับ
การแยกรูปแยกนามคือการไปเห็นนั่นแหละ ไปเห็นว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันแต่ตอนนี้เราเห็นทุกอย่างมันเป็นอันเดียวกันหมดแต่เมื่อเราตามเห็นการเกิดดับของจิตไปเรื่อยๆด้วยการทำสมถะวิปัสสนาอย่างที่อาจารย์สอนไปตามดูตามรู้ตามพิจารณาไปมันจะเริ่มเห็นสติปัฏฐานสี่ เวลาดูร่างกายมันก็จะเห็นกาย แต่มันยังไม่เห็นว่าอะไรมันแยกจากกันมันก็จะเห็นรวมไปหมดแต่เรากำลังพิจารณากายอยู่ เมื่อพิจารณากายไปมันจะเริ่มเห็นอารมณ์ เราพิจารณาร่างกายแล้วมันเริ่มเห็นความอิจฉาละอาใจต่อร่างกายนี้นี่อารมณ์เกิดแล้วสุขทุกข์ไม่สุขไม่ถูกเกิดขึ้นเฮ้ยมันมีสองก้อนก้อนหนึ่งคือกายก้อนหนึ่งคืออารมณ์เห็นแล้วกายก็อย่างหนึ่งอารมณ์ก็อย่างหนึ่งนี่เลขนี่เห็นนามกับรูปคนละอันแล้วนะ พอเราเห็นอารมณ์เสร็จปุ๊บเห็นอีกว่ามีจิตเนี่ยไปจับอารมณ์ อารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วใครเป็นตัวรู้อารมณ์จิตเข้าไปรู้ พอเวลามันเห็นตัวรู้ตัวนี้ปุ๊บอ้าวมีอีกอันและแยกกันอีกไม่ใช่อันเดียวกันอีกพอเวลาเห็นจิตว่ามันเกิดมันดับเพราะอารมณ์เกิดดับอารมณ์เกิดจิตเข้าไปรู้ตั้งอยู่พร้อมกับอารมณ์แล้วอารมณ์ก็ดับไปเมื่อดับไปเสร็จปุ๊บมันดับไปพร้อมกันหมดอารมณ์ดับจิตดับอารมณ์เกิดจิตเกิดเราเห็นอีกแล้วอ้าวนี่ก็แยกกันไม่ใช่อันเดียวกันคนละอันอารมณ์มันเกิดขึ้นมาก่อนจิตอีกตัวหนึ่งถึงเข้ามารับรู้อันนี้ได้ พอเราเห็นจิตเสร็จแล้วปุ๊บเราเห็นว่ามันมีจิตเข้าไปรู้แจ้งในอารมณ์เพราะมันผูกติดกับอารมณ์นั้นด้วยอำนาจความเพลินพอเราเห็นตัวนี้ปุ๊บเราเริ่มพิจารณาตามไปว่าเฮ้ยมันคนละอันกันหมดเลยนี่หว่ามันไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันเราเห็นมันเป็นก้อนเดียวกันมาตลอดว่ามันเป็นอุปทานในความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นของเราพอเราเห็นปุ๊บมันไม่เที่ยงนี่หว่ามีความแปรปรวนเสื่อมสลายเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลามีความเป็นทุกข์มีความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดวันตลอดคืนไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยเราก็เริ่มเห็นธรรมแล้วสภาวะธรรมก็ย่อมปรากฏตัวขึ้นพิจารณาวนไปแบบเนี้ยเรียกว่าหลักของสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมตัวเนี้ยเป็นตัวทำให้เราเห็นได้ว่ารูปก็อย่างหนึ่งคือมหาภูตสี่นามก็อย่างหนึ่งคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเงี้ยก็คือแยกออกจากกันทั้งหมดแต่มันอิงอาศัยในการเกิดขึ้นนำมาซึ่งความยึดมั่นถือมั่นจนเดินไปสู่ความทุกข์ของเราเพราะฉะนั้นมันแยกกันอยู่แล้วหน้าที่เราคือไปตามเห็นมันว่ามันแยกกันโดยความเป็นจริงยังไงบ้างก็ไปตามลำดับที่เจ้าสอนให้เราทำเอาสติปัฏฐานเอาสติปัฏฐานสี่ ไปจับกับมรรคแปดและเอามรรคแปดไปจับกับปฏิจจสมุปบาทไล่ไปทีลำดับอย่างเงี้ยไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปอันนี้จะละเอียดมากอาจารย์เคยอธิบายไว้ในภาคปฏิบัติสามารถไปดูย้อนหลังใน YouTube การไล่และความละเอียดอย่างเงี้ยมันต้องเห็นไปทีละช็อตเห็นไปทีละช็อตซึ่งสภาวะมันละเอียดมากตัวเนี้ยเราต้องไปตามเห็นเองตามเห็นได้เมื่อไหร่มันจะเห็นตามลำดับได้เมื่อนั้นหน้าที่เราคือเห็นไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยเห็นไปซ้ำๆซ้ำๆเดี๋ยวมันจะออกขึ้นมาเอง
ขอบคุณมากครับอาจารย์
สวัสดีครับอ่าผมอยากถามเรื่องการนั่งสมาธิครับผมพอดีเพิ่งหัดนั่งสมาธิครับผม
ไม่เป็นไร เดินไมค์ต่ำนิดนึง
ครับอ่าก็คือตอนนั่งก็จะคือดูลมหายใจเข้าออกพุทโธใช่ไหมครับผมแล้วมันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่แบบเราเมื่อยมากแล้วก็แบบทรมานร่างกายมากครับแล้วมันก็จะวิ่งไปตรงที่แบบเหมือนเรา อ่าไปจุดจุดที่มันสบายสบายครับมันมันจะแบบเหมือนลอยอยู่บนก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ก็ยังรู้ลมหายใจนะครับ ซึ่งผมจะติดอยู่ตรงนั้นนานมากเลยมันมันจะแบบออก มันจะ มันมันจะพยายามแบบรู้ลมหายใจแต่มันก็ยังจะแบบเบาสบายแล้วมันก็ติดอยู่ตรงนั้นมันเหมือนไม่ไม่พัฒนาไปไหนแล้วอยากจะสอบถามอาจารย์ว่ามันจะทำไงต่อดีครับ
เป็นทุกครั้งไหม
ก็ตอนนี้ทุกครั้งแล้วครับผม
ทุกครั้งที่นั่งสมาธิก็จะเป็นอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่ ปกติปกติผมจะทรมานก่อนที่จะไปไปวิ่งไปวิ่งแบบเหมือนขึ้นอยู่บนก้อนเมฆครับแต่คือพอได้ได้คาถาจาก พระพระรูปหนึ่งครับผม แล้วมันมันมันก็หลุดจาก มันเดี๋ยวนี้มันไม่ทรมานแล้วมันจะแบบข้ามไปตรงสบายเลยครับมันกลายเป็นติดติดอยู่แค่ตรงนั้นนะครับมันไม่ไปไหน ก็เลยอยากสอบถามว่าจะพัฒนายังไงต่อดีครับ
เออ แล้วมันคิดอะไรไหมตรงนั้น
อ่าคิดคิดแค่ดูลมลมหายใจพุทโธได้แหละครับผมแต่ร่างกายคือมันจะมันจะไม่ทุกข์ทรมานแล้วมันก็จะนั่งได้นานมากเลยครับ
เป็นแบบนี้นานหรือยังเนาะ
อ่าก็ก็นานแล้วอยู่เหมือนกัน
เรานั่งสมาธิกันครั้งหนึ่งกี่นาที
ก็เป็นชั่วโมงอยู่ครับผม
อ่าถ้าเราสงบแล้วนิวรณ์ห้าดับทั้งหมดแล้วอกุศลทุกอย่างดับหมดแล้วชัดเจนแล้วว่าตัวนี้เป็นกำลังของสมาธิให้เราออกได้วิปัสสนาเลยก็คือถอยออกจากสมาธิแล้วมาพิจารณาร่างกาย ไม่ต้องไปเข้าสมาธิแล้วออกแล้วก็มาพิจารณาทำสมาธิเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนไปรู้พุทโธรู้ลมหายใจมานั่งพิจารณา
คือคือคือไม่ต้องรู้ว่าไม่ไม่ต้องเบาสบายใช่ไหมครับต้องต้องกลับมาที่ร่างกายใช่ไหมครับ
ผม ถูกต้อง
ให้ให้ดูว่าร่างกายดูดูดูยังไงครับผมดูลมหายใจแล้วก็ดู ดูความเป็นทุกข์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ถูกต้องก็ดูทุกข์ที่มันเกิดขึ้นดูความตั้งอยู่ไม่ได้ดูความเสื่อมสลายแตกทำลายของมันในขณะนั้นเรากำลังพิจารณาอะไรได้พิจารณาเลยเช่นอาการปวดขาแต่ในขณะที่ถ้ามันเป็นความสงบมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยมันจะเงียบเบาสบายไปเฉยๆดังนั้นวิธีการคือต้องถอยออกมา
ใช่มัน มันจะมันจะหายไปหมดเลยครับผม เราต้องถอยออกมา
ถอยออกมาเพราะในขณะที่เข้าสมาธิพิจารณาปัญญาไม่ได้เพราะมันเงียบเพราะสสมถะเนี่ยมันคือความสงบสงบทุกอย่างเลยเมื่อมันสงบมันจึงปรุงแต่งอะไรไม่ได้เมื่อปรุงแต่งไม่ได้มันก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้มันก็จะติดค้างอยู่ที่เดิมตรงนี้ติดอยู่อย่างนั้นแหละวิธีการคือออกจากสมาธิแล้วก็มีสติในการพิจารณากายการพิจารณากายคือเห็นความไม่ความไม่เที่ยงของมันเห็นความเสื่อมพิจารณาว่าร่างกายเรามีความเป็นทุกข์ยังไงหรือพิจารณาอสุภะก็ได้การพิจารณาอสุภะคือปรุงแต่งจิตให้เห็นความไม่เที่ยงของมันความเน่าเสื่อมสลายแตกทำลายความเฟ้งความมีหนอนชัยความมีฟันหลุดความมีหนังเหี่ยว เนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ยเพื่อให้เห็นโทษของร่างกายเราว่ามันน่าสะอิดสะเอียนอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังขนาดไหนเพื่อให้ตัวเองถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ออกเราพอใจในกายนี้ไงเราต้องคิดให้มันไม่พอใจในกายนี้เมื่อมันสิ้นความพอใจความถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ย่อมถอนออกไปด้วยเพราะนั้นเราต้องถอยกลับมาทำวิปัสสนาสมมุติเรานั่งเป็นชั่วโมงทำวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมงมันต้องคิดไม่หยุดเลยนะพิจารณาอย่างเงี้ยหมุนติ้วไปเลยพิจารณาให้เห็นโทษของมันเมื่อพิจารณาเห็นโทษอย่างนั้นพิจารณาให้เห็นโทษอย่างยิ่งในตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็ม เหนื่อยล้าเพราะมันคิดตลอดไม่หยุดเลยไงเหนื่อยล้าเสร็จปุ๊บกลับไปทำสมาธิไอ้เข้าเมฆเหมือนเนี้ยมาเกิดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้เนี่ยเพื่อกลับไปเติมกำลังพอเวลาเสร็จปุ๊บเต็มกำลังดีออกมาทำออกมาทำวิปัสสนาใหม่ทำสลับกันไปอย่างเงี้ยสมถะวิปัสสนาสมถะวิปัสสนาสลับกันไปวันนี้ทำสองชั่วโมงสมถะหนึ่งชั่วโมงวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมง วันรุ่งขึ้นสมถะหนึ่งชั่วโมงวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมงวันต่อไปสมถะหนึ่งชั่วโมงวิปัสสนาหนึ่งชั่วโมงทำแบบนี้ทุกวัน แล้วกำลังของสมาธิจะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งในปัญญาเวลาพิจารณาปัญญาจะพิจารณาได้รวดเร็วแล้วมันจะมองเห็นตามความเป็นจริงนิวรณ์ห้าจะแทรกยากเพราะฉะนั้นพิจารณาแบบเนี้ยพิจารณาแบบเนี้ยช่วงแรกต่อสู้กับสมาธิใช่ไหม เดี๋ยวตอนหลังจะเปลี่ยนมาต่อสู้กับวิปัสสนาแทนเพราะกิเลสมันจะฟัดเรามากดังนั้นถ้าว่ากิเลสมันฟัดมากสู้ไม่ไหวแล้วถอยกลับไปทำสมาธิเหมือนเดิม ถ้าไม่ทำสมาธิกิเลสจะฟัดเราจนเราเละเลยทีนี้ร่างกายจะบอบช้ำมากออกสนามรบกลับมาเยียวยาด้วยการกลับไปทำสมถะสมถะจึงเป็นฐานกำลังหรือการรักษาร่างกายเพื่อพร้อมต่อการออกศึกอีกครั้งหนึ่งก็คือวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ยเป็นการออกรบเลยสู้กับข้าศึกฟาดฟาดฟันกันเป็นแผลปุ๊บเจ็บแล้วไม่ไหวแล้ววิ่งหนีเข้ากำแพงเมืองก่อนกลับมาเติมกำลังกลับมารักษาบาดแผลด้วยการทำความสงบอยู่ในสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยมันคือที่พักสงบของเราเมื่อออกได้วิปัสสนาเหนื่อยล้าแล้วกลับมาพักสงบพักสงบดีแล้วไม่ใช่แช่จนไม่ออกเลยหายตั้งนานแล้วก็ไม่ออกเกียจค้านและติดอยู่ในความสุขต้องออกจากสมาธิออกมาสู้รบเหมือนเดิมไม่งั้นก็จะไม่ชนะสักที
ขอบคุณครับ
จ้ะ
อ่าจะสามจะสอบถามต่อเรื่องวิปัสสนาเลยครับเพลินว่าผมเนี่ยเคยบวชมาหนึ่งพรรษา แต่ว่านานแล้วอายุแบบยี่สิบต้นๆเลยยังเด็กอยู่ตอนนั้นมีศิษย์พี่เรียกว่าเป็นพระที่บวชแล้วนะเขาเคยเอาหนังสือมาให้ผมเล่มหนึ่ง เป็นหนังสืออสุภกรรมฐานเขาบอกว่าเนี่ยถ้าจะนั่งสมาธิหรือภาวนาเนี่ยมันต้องเอาหนังสือเล่มนี้เป็นหลักผมก็เลยอยากถามว่าไอ้ในหนังสือเล่มเนี้ย มันจะมีภาพเป็นกระดูกหัวกะโหลกหัวใจม้ามอะไรเงี้ยหรือเป็นภาพศพที่ ที่แตกสลายเลยครับที่แบบว่าศพเละๆเลยเงี้ย ภาพพวกเนี้ยคือถ้าเราดูไปแล้วเนี่ยแล้วเราจำมาเนี่ย มันจะไปตรงกับที่อาจารย์เคยสอนว่าในสายวิปัสสนาที่เราจะต้องมานั่งคิดอะภาพในหนังสือเล่มเนี้ยเราเอามาคิดอะมันคือการวิปัสสนาเนี่ยถูกไหมครับ
ถูก เพราะวิปัสสนาต้องคิด เออที่เขาเรียกว่าวิปัสสนึกอ่ะ ก็คือนึกเลยนึกขึ้นมาแต่คนเราไปตีความวิปัสสนาคือนึกแต่มันนึกมันไม่ใช่นึกไปเรื่อยมันต้องนึกเฉพาะตัวเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงสอนในคัมภีร์ไปเปิดด้วยเลยพระองค์เนี่ยทำวิปัสสนาพระองค์ทรงไล่ไปทีละตัวเลย ว่า ไอ้ตัวที่มันเดินไปสู่ความเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมยังไงได้บ้างไล่ไปทีละอันเลยเสื่อมยังไงไล่เข้าไปในอาการแต่ละตัวด้วยซ้ำ